ขออนุญาตเก็บภาพ 180 องศาก่อนนะครับ อันนี้เป็นเคส วันนี้จะมาเสริมหน้าผากนะครับ เป็นเคส เคยฉีด ไขมันหน้าเด็กมานะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอเค เดี๋ยวรบกวนช่วยแนะนำตัวด้วยจ้า
ค่ะ ชื่อหยานะคะ
ชื่อน้องหยานะครับ
ค่ะ
โอเค น้องหยาเคยรับบริการฉีดไขมันหน้าเด็กมาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าฮะแล้วฉีดมานานแล้วยังครับ
น่าจะปีกว่าแล้วนะคะ
ปีกว่านะครับ ก็วันนี้ตัดสินใจมาเสริมเป็นซิลิโคนหน้าผากเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าฮะทำไมถึงอยากเสริมซิลิโคนหน้าผากครับ
เพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยอยากให้หน้าแบบดูละมุนขึ้นแล้วก็อยากเสริมโหงวเฮ้งด้วยค่ะ
แล้วที่ฉีดไขมันมาเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้หายหมดแล้วค่ะ ไม่มีอะไรเลยใช่
ไม่มีแล้วเนาะตอนนั้นฉีดมาแพงไหมครับ
น่าจะ20,000กว่าบาทค่ะ
20,000 กว่าบาทเนาะฉีดมาปีที่แล้วก็กำลังนิยมตอนนั้นฉีดไขมันกันเยอะเลยเนาะหลายๆคลินิกก็เลือกเป็นการฉีด โดยใช้ไขมันนะครับ แล้วตอนฉีดนั้นเขาใช้ไขมันส่วนไหนบ้างครับเราถามเป็นความรู้นิดนึง
ใช้ส่วนเหนียงค่ะ แล้วก็ต้นขาค่ะ
ต้นขาเนาะก็เอามาฉีดบริเวณหน้าเราอีกทีหนึ่งอ่าฮะแล้วหลังจากฉีดไปแล้วนานไหมครับกว่าที่มันจะกลับสู่สภาพเดิม
ใช่ น่าจะ7 ถึง 8 เดือนค่ะ
7-8 เดือนเนาะแล้วก็จะติด 100% เลยไหมตอนที่ฉีดมาครั้งที่แล้ว
ไม่100%นะคะ น่าจะประมาณ30
ประมาณ 30% ที่เหลืออยู่จากที่ฉีดไป
ใช่ค่ะ
100% เนาะ วันนี้ก็ตัดสินใจมาเสริมเป็นซิลิโคนเลยดีกว่าเนาะเพราะว่าซิลิโคนอยู่ได้ถาวรนะฮะ
ใช่ค่ะ จะได้ไม่ต้องเติมบ่อย
จ้ะแล้วทำไมถึงตัดสินใจมาเสริมหน้าผากมีปัญหาอะไรก่อนหน้านี้ครับถึงอยากมาเสริมให้มัน
ๆรู้สึกว่าตรงนี้มันเป็นคลื่นค่ะ ก็เลยอยากจะปรับให้มัน smooth ขึ้นค่ะ
แล้วก็อยากเสริมโหงวเฮ้งด้วยเนาะเห็นบอก
ใช่
โอเค แล้วดูมาหลายที่ไหมครับทำไมถึงตัดสินใจมาเลือกรับบริการที่ Banana Clinic เลย
ก็คือหนูอะดูมาหลายที่มากๆนะคะ แล้วก็ที่เนี่ยน่าสนใจมากๆ แล้วเพื่อนหนูก็เคยมาทำจมูกที่นี่แล้วค่ะ ซึ่งหนูดูว่าเอ๊ะมันก็ดูเป็นธรรมชาติดีละมุนไม่โป๊ะนะคะ หนูก็เลยเข้ามาดูรีวิวในเพจว่ามันมีอะไรบ้าง ปรากฏว่าก็เจอหน้าผากที่หนูแบบอยากทำพอดี แล้วช่วงนี้มีโปรโมชั่นอยู่ก็เลยสนใจเข้ามาทำค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราก็มาดูกันอีกทีหลังจากที่เสริมเสร็จแล้วนะครับว่าจะมีอาการเจ็บไหมเขียวช้ำหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวให้น้องหยาไปรับบริการหลังจากนี้นะครับโอเค ขอบคุณครับ